แล้ว
พี่ว่าเขาไม่ได้ทำหล่นค่ะ อัญญาทำหล่น
เอาไปขยมอ่ะ ไปขยม
ไอ้ว่าหมดปากยังคะ
ทำไมอยู่ไหน
อ้าปากกินข้าว พี่ว่าอ้าปากหน่อยสิหมดยัง เดี๋ยวนี้ให้พี่บอกมาป้อนดีกว่า ดีไหม อ้าวหายไปหมดเลย พี่วาลงมาเดี๋ยวนี้ เร็วๆ ไปไหนมา อุ้ย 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 เคี้ยวข้าวให้หมดแล้วครับ เอา
ไปทำหน่อย เอามาเลย
พี่วามานี่เสร็จก่อน อันนี้ดูดขี้มูกพี่วาดีกว่า
ไอ้
เห็นไหม
ได้ ไอ้ยังไม่มีคีมูก
อะไรนะคะ
ไอ้ยังไม่มีคีมูก
แล้วทำไมอ่ะ ไม่มีขี้มูกแล้วทำไม
เอามามีคีมูก
อ๋อ แล้วพี่วาเลยต้องทำไม
ต้องมาเช็ค ต้องมาเช็คก่อน
นี่เพิ่งกินไปสามคำเองอมข้าวเลยน้องกินจะหมดจานแล้ว
ไปไหนอะ
ไอ้ไอ้
หาอะไร
ไอ้
หาอะไรคะ
กระเป๋า
ครับ
ไอ้กระ
ไปรอพี่ฟ้า
เอา เขา
ไออัญญาหนูไปปิดพัดลมพ่อทำไม
ไปรอพี่ฟ้านู้
ไป
อืม
สามคำนะไอหมวย เบาๆค่ะ เดี๋ยวแตกค่ะ
โอเค
เบาๆวางเบาๆทำไงคะ เก่งมาก วางเบาๆค่ะ
ตัวใหญ่
triangle ค่ะ สีอะไรคะ
เราทำเป็นกีตาร์ไหม
เอ๊ะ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 